สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องวาอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลย วันนี้นะคะน้องวามาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่มาเมื่อเช้านี้เองเลย เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำใหม่ๆเลย ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris ATIV นะคะ มาในโฉมของปี 2021 นะคะ รุ่นใหม่เลย ตัวนี้นะคะใช้งานมาแล้วอยู่ที่ 23,000 กว่ากิโลเมตรเองเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มาในชุดสีเทาดำลุคคูลๆแบบดุๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยสีก็สวยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย 0970742062 นะคะ เดี๋ยวน้องวาจะพาชมข้อมูลคร่าวๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้นี่ดูได้เลยมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ยาวอย่างนี้เลย นี่ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลย ตัดด้วยโครเมียมเส้นเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้ ตรงกลางแบนหลักชัดเจนนะคะ ทางกระจังหน้านะคะ จะเป็นสี Piano Black นะคะดำเงา ทางฝากระโปรงนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่ เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ล้อกันบ้างนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอย two-tone แบบนี้นะคะ ล้อแม็ก4รูเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นยางดันลอปมานะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ ซีรีส์คือ 18560 R15 นะคะ ขอบของมันอยู่ที่ 15 นะคะ รถปียางที่ 21 นะคะ สัปดาห์ที่ 18 เลย ดอกยางยังเน้นๆแน่นๆอยู่เลยนะคะ นี่สภาพนะคะ ยังไม่ได้ชง ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย เพิ่งเข้ามาตอนเช้าใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวโช้คนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลย ตัวกระจกจะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ยาวไปถึงทางด้านหลังตรงนี้เลย ตัวนี้นะคะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มเลย นี่ เดี๋ยวน้องว่าพามาดูทางด้านในของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกแท้แน่นอน พร้อมสัญญาณกันขโมยให้ด้วยนะคะ ทางด้านในของตัวรถนะคะ จะเป็นสีดำอย่างนี้เลย คุมโทนด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นี่ถูกใจน้องวามากเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี้จะเป็นที่ปรับกระจกซ้ายขวา ตัวลำโพงนะคะ จะอยู่สี่ฝั่งเลย ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้พับรับโทรศัพท์ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะคะ แบบ 3 ก้านตัวนี้ ทางคอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่ากว้างประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องวาจะลองสตาร์ทตัวนี้ดูให้นะคะ ถือว่าโอเคเลย ไมล์นะคะนี่ 23,221 นะคะ ตัวนี้ นี่ เป็นจอตัวนี้นะคะ จะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลย สามารถฟังเชื่อมบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้ นี่ แอร์ก็เป็นออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเหมือนกัน ก็จะเงียบประมาณนี้นะคะ ถ้าเราสตาร์ทแล้ว ที่รองนะคะจะเป็น แบบนี้เลยสวยๆนะของยาริสเขานั่นเอง ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินตะเข็บได้สีขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นผ้านะคะ มันจะเป็นลายของเขานั่นเอง น็อตนะคะไม่มีรอย แคะไม่มีรอยหมุนแน่นอนนะคะแผ่นเพจนี่อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวน้องว่าพามาดูทางด้านหลังนะคะ ว่าจะกว้างประมาณไหน ทางด้านหลังนะคะ กว้างประมาณนี้เลย นั่งได้ประมาณ3คนนะคะ ทางด้านหลัง มีกระเป๋าจิงโจ้ให้อยู่1ฝั่งนะคะ ตรงนี้ นี่ไฟนะคะ ติดทุกดวงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังของตัวรถกันบ้างเลยนะคะ เดี๋ยวน้องว่าจะพามาดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้ชงนะคะ มันอาจจะตามสภาพ การใช้งานของ เจ้าของเก่านะคะ ตัวไฟนะคะจะเป็นไฟ LED ให้ด้วยนะคะ มีให้ด้วย ได้โฉมสวยๆแบบนี้ไปเลย พร้อมทางด้านล่างนะคะ จะมีไฟทับทิมตกแต่งคู่ร่างให้1คู่นะคะ ตัวนี้ ได้ทะเบียนสวยๆไปเลยนะคะ2หลักแบบนี้เลย นี่ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้เลย พร้อมกับสปอยเลอร์ทางด้านบนนะคะ ตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องว่าพามาดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากๆเลย บอดี้เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลย อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ มีถาดรองยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ นี่ บอกเลยนะคะว่าได้ไปเนี่ยค่ะ คุ้มมากๆเดี๋ยวน้องว่าพามาดูห้องเครื่องกันบ้างเลย ทางห้องเครื่องนะคะ จะได้สภาพแบบนี้เลยนี่ สวยๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้อาบน้ำอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าเพิ่งเข้ามาตอนเช้าของเรานั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง VVTi นะคะ เครื่อง 1,200 cc นะคะ ถือว่าเป็น Eco Car อีกตัวหนึ่งเลยเนาะ ถือว่าตัวนี้นะคะเป็น Eco Car ที่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่มีรอยขยับนะคะ แน่นอนไม่มีรอยพ่นสีนะคะ ไม่มีรอยแคะหรือหมุนอะไรแน่นอนนะคะ นี่ ไฟเลี้ยวไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไม่มีแตกลายงาด้วย บอดี้เดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกลมสวยอย่างนี้เลยนี่ น็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับแน่นอนไม่พ่นสีนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ได้สวยๆแบบนี้ไปเลย รับประกันได้เลยนะคะว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ รับรถมาอย่างดีเลือกรถคัดเกรดทุกคันนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจ Yaris Eco Car ตัวนี้สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย 0970742062 นะคะ หรือว่ามาดูที่เพชรยนต์ของเราก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ตัวนี้ถ้าถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะ สามารถสอบถามน้องวาได้เลย พี่ๆคนไหนเครดิตดีได้ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้อยู่แล้วแน่นอน อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือออกได้ทุกอาชีพนะคะ ตอนนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยหากพี่ๆคนไหนฟังแล้วก็วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ